ในคืนพระจันทร์เต็มดวง หมาป่ากำลังจะออกหากิน ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนอุทยานรอสองนะครับ อุทยานรอสองที่อัมพวา ด้านหลังจะเห็นแล้วนะครับว่าพระจันทร์เต็มดวงแล้ว Full Moon นะครับ Full Moon at อัมพวา ไปทั่วเลยนะครับ <laughs> ไปทั่วเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนยังไง <laughs> เราก็จะตามไปนะครับ ตอนนี้มาโผล่ที่อัมพวา กรุงเทพกับอัมพวามันไม่ไกลกัน <laughs> สไตล์ตอนนี้ตอนนี้น่าจะมีลิเกนะครับ ลิเก แถวอัมพวา แถวภาคกลางก็จะมีลิเกนะครับ ถ้าไปอีสานก็จะมีหมอลำ มาดูพระจันทร์เต็มดวงนะครับ Full Moon แล้วนะครับ พระจันทร์เต็มดวงแล้วครับ